สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้หนูนามาจากนครสวรรค์นะครับ โตกำลังใหญ่พอดีเลยครับ ผมคิดอยากจะกินเป็นอ่อมหนูพอได้ซดน้ำขลุกขลิกเนาะครับ รสชาติเผ็ดๆ จัดๆ เนาะครับ มาครับ อันดับแรกผมขอคั่วหนูก่อนนะครับ แล้วก็นำหนูมาสับเป็นชิ้นพอประมาณ พอดีคำนะครับ ตามใจชอบนะครับผม หลังจากที่เฮาสับหนูเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะมาเตรียมเครื่องแกงนะครับ พริกแห้งนะครับ ใส่ลงไปนะครับผม ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ แล้วก็โขลกนะครับ โขลกให้มันหยาบพอประมาณนะครับผม มักเผ็ดก็ใส่หลายได้นะครับ พอเฮาโขลกพริกเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็สิมาใส่เป็นตะไคร้ซอยแล้วก็หอมแดงนะครับ ก็โขลกไปครับ เมนูอ่อมก็สิมีเครื่องประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ บ่หลากหลายนะครับ โขลกไปให้มันหยาบพอดีนะครับ ก็เริ่มใกล้แล้วครับ ใกล้ได้แล้วครับผม โขลกไปครับ นี่พอโขลกได้ที่แล้วเฮาก็ตักขึ้นมานะครับ ตักไว้นะครับ ตักใส่ถ้วยไว้ครับ ส่วนครกเฮาก็สิใส่น้ำล้างครกนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ มาครับ ขั้นตอนต่อไปเฮามาปรุงอาหารกันเลยครับ ใส่หนูที่เฮาสับลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องแกงที่เฮาตำไว้นะครับ คันได้เปิดแก๊สนะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกครับผม ขาดบ่ได้ครับ แนวแซ่บครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ผงอร่อยนะครับผม ตามด้วยผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าจัก 2 ช้อนนะครับผม คนให้เข้ากันครับ เฮาก็สิเปิดแก๊สให้น้ำมันเดือด ให้หนูมันสุกไปเลยครับ พอเดือดแล้วเฮาก็สิมาใส่ข่าซอยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกจักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เฮาก็คนให้เข้ากันแล้ว เดี๋ยวก็สิทิ้งเคี่ยวตุ๋นไว้ให้หนูมันเปื่อยจักหน่อยให้มันสุกดีเนาะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิกลับมาชิมปรุงรสเพิ่ม ขาดอิหยังเฮาก็เติมแต่งลงไปนะครับ ตามใจชอบนะครับ มาครับ เดือดได้ที่แล้วครับ ก็คนจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ ขาดหยังเฮาก็ชิมเบิ่งครับ คันได้ที่แล้วเดี๋ยวเฮาก็ตามด้วยผักนะครับ นี่บักเขือนะครับ ใส่ไปก่อนครับ สุกยากนะครับ ก็คนจักหน่อยหนึ่งครับ โคเล่โคเล่นะครับ ผมก็สิปล่อยไว้สักประมาณ 3 นาทีนะครับ ให้บักเขือมันสุกนะครับ นี่ครับ ทิ้งเคี่ยวตุ๋นไว้นะครับ พอมะเขือเทศสุกแล้ว เฮาก็มาใส่ผักเลยครับ นี่ครับ ผักชีลาว ต้นหอมนะครับ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะครับ คนครับบาดนี้ คนให้ผักมันสลดครับ โอ้ย หอมอบอวลครับพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วผมก็ได้ เป็นตาแซ่บขนาดครับ ผมแฮ่งมักกินอยู่เมนูหนูๆ นี่ นี่ครับ หน้าตาก็ตามด้วยลูกโดดนะครับ นี่ บ่เผ็ดก็กัดลูกโดดไปครับ คนครับบาดนี้ หอมห่วยๆ นะบาดนี้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะครับ มีน้ำให้ซดขลุกขลิกครับ นี่หน้าตาครับ ว้าว เสิร์ฟครับ โอ้ย ตักใส่ถ้วยฮ้อนๆ ควนตวดๆ พี่น้องเอ้ย หอมคักขนาด มีน้ำให้ซดนำบาดนี้ คักเลย ตับครับ ของแซ่บครับ น้ำลายสอครับ พากไปนำนี่ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ อร่อยครับ ใครมักกินหนูนานี่ ทีเด็ดเลยครับผม